วันนี้เราจะมาทำน้ำปรุงรสผัดไทยนะคะ สูตรนี้ใช้เป็นน้ำจิ้มหรือว่าเวลาเราตำส้มตำเนี่ยเราก็สามารถใช้สูตรนี้ เติมลงไปได้เลยค่ะ ทำเป็นน้ำจิ้มปอเปี๊ยะ เพิ่มถั่วลงไปเพิ่มพริกป่นลงไป อันดับแรกเราก็แช่น้ำมะขามเปียกซะก่อนแล้วก็ขยำขยำขยำเสร็จแล้วเราก็ไปกรองค่ะ เดี๋ยวไปกรองกันนะคะ เราก็จะได้น้ำมะขามเปียกข้นๆแบบนี้ ต้องใช้มะขามเปรี้ยวนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีเกลือ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลปี๊บ ตั้งน้ำมะขามเปียกให้เดือดเลยค่ะ ถ้ามันข้นเกินไปเราก็สามารถเติมน้ำเปล่าได้นะคะ แต่นี่จะทำแบบข้นๆ น้ำมะขามเดือดแล้วเราก็จะเติมเกลือลงไปค่ะ1ช้อน ไม่ต้องตวงนะคะ เรากะเอาเลย เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลปี๊บ นี่ค่ะน้ำตาลปี๊บ ก็น้ำตาลทรายขาว คนให้ละลาย พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็รอให้มันเดือดค่ะ ตอนที่มันเย็นแล้วมันจะข้นเหนียวมากกว่านี้นะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆหวานๆ ไม่ต้องเติมผงชูรสหรือว่ารสดีหรืออะไรเลยนะคะ เวลาเราทำยำทำ พวก น้ำจิ้มทะเลอะไรอย่างเงี้ย เอาไปผสม แล้วก็เติมน้ำมะนาว เติมพริก เติมถั่ว พริกสดอะไรพวกนี้ได้เลยค่ะ ถ้าตำไทยเนี่ยอร่อยมากค่ะน้ำแบบนี้แล้วก็ทำผัดไทยแบบผัดไทยโบราณ เราก็จะรอให้มันเดือดนะคะแล้วปล่อยไว้ให้เย็น เย็นแล้วเราก็เก็บใส่กระปุกใส่ขวดแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะใช้ได้นานเลย เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำเปาะเปี๊ยะเราจะใช้น้ำปรุงอันนี้นะคะสำหรับเป็นน้ำจิ้มเปาะเปี๊ยะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดู สำหรับบางคนที่เขาใช้ตำส้มตำ บางคนเขาก็จะปรุงใส่น้ำปลาร้าเอาไว้นะคะแต่ว่าไม่ใส่จะดีกว่า นี่ก็เดือดแล้วเราปิดไฟค่ะรอให้เย็นนะคะ ปิดไฟตั้งทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ใส่ภาชนะ ใส่กระปุกใส่ขวดแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ได้นานสวัสดีค่ะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มเปาะเปี๊ยะจากน้ำปรุงที่เราทำไว้วันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี ถั่วทอดหรือว่าถั่วคั่วก็ได้นะคะ ไม่ต้องป่นให้ละเอียดมากนะคะ พริกผง หรือจะเป็นพริกทอดก็ได้ค่ะ แล้วก็นี่น้ำปรุงที่เราทำเอาไว้ อันดับแรกเราก็จะตัก น้ำปรุงใส่ถ้วย แล้วก็เติมพริกป่น เติมได้ตามใจเลยนะคะ ชอบเผ็ดก็เติมเยอะ ก็ใส่ถั่วลิสง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มเปาะเปี๊ยะ